สบายดี
สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า หลังจากที่ฝนตกเซาเนาะ มันเซาไปสักพักกันแหละ ก็มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อแลงสงสัยสิตกอีกรอบอยู่ เห็นบ่ มันมืดอยู่ ตกแฮงพอสมควร น้ำลงไปแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาเด็กๆลงไปยามโต่งพี่น้อง แต่บ่ฮู้มันสิมีปลาลงบ่รอบนี้เนาะ นะ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว เสียงกบเสียงเขียดฮ้อง ป้าป้าป้า ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิมีปลาบ่เนาะ ปลาสิลงโต่งบ่ แต่ว่าตอนตกน่ะก็แฮงแฮง บรรยากาศดีพี่น้อง น้ำน่ะคือสิลงไปฮอดพุ้นแล้วล่ะ แต่ว่ากว่าสิฮอดพุ้น ข้าวงามบ่พี่น้อง ข้าวเขียวบ่ แนมสุดลูกหูลูกตาข้าวเขียว เบิ่งแน่น้ำนี่ยังไหลรัวไหลหลวดอยู่ อันนี้ข้าวนาบ่าวแป๊บเพิ่น เดี๋ยวจะพาเด็กๆลงไปยามโต่ง อากาศเย็น อากาศเริ่มหนาว ผู้ใดมาป้านไว้นี่ หึ ได้ยินแต่เสียงเขียดจะนาฮ้อง ปีนี้ถือว่าฝนดี เพราะว่าน้ำไฮ่นาตั้งแต่ดำนาแล้วก็บ่ทันได้แห้งเลยเนาะ น้ำเต็มตลอด หญ้าก็สิบ่ค่อยมี คือจั่งว่าฝนตกแฮงแฮงพี่น้อง บัดลงมาอั่นกลางทุ่งนาพัดน้ำก็บ่เห็นค่อยล้นหลายเด้ หมากแต้ดกดก ไวๆแน่ มื้อนั้นมาใส่เบ็ดในใส่ ได้หลายบ่ ไป บ่ได้ลงมาคิดเบ็ดปลาเข็งติซิมอน เจ้าเอาปลาเข็งหลายบ่จัก ขนาดมันลงมื้อนั้นยังหลาย ปลาค่อก็บ่ค่อยมีตัวใหญ่ดอกพี่น้อง ส่ำโปรตีนโปรเมอร์นี่ล่ะ นี่ น้ำหลายอยู่บ่ คือเป็นตาน้ำสิบ่ไหลแฮง ฮะ น้ำหนองสาในจนว่าเต็ม ฮะ ข้าวเริ่มเขียวเบิดแล้ว ดีแต่ว่าดำนาแล้วมันบ่แห้งเนาะ ถ้าว่ามันแห้งนี่หญ้าสิเกิดหลาย อันนี้ก็ถือว่าบ่ค่อยมีหญ้า โอ้ย เนี่ย มื้อนั้นน้ำฝนตกแฮง น้ำมันลวดไปเบิดเลย มื้อนั้นตกแฮง แสดงว่ามื้อนี้บ่ค่อยปานใด น้ำหลายแต่อยู่หน้าบ้าน แต่ว่าอยู่ในอันนี้น้ำบ่ค่อยไหลปานใด ไหลบ่แฮงเนาะ คันน้ำไหล ไหลแฮงนะปลามันสิลงอยู่ นี่ มันล้นคันบ่หลาย ต้องมารอลุ้นพี่น้อง ข้อยสิลัดไปนี่ดอก คร้านย่างโค้ง โอ้ น้ำมันก็ไหลหลายอยู่เด้ แต่รอลุ้นว่าจะมีปลาไหมแค่นั้นเอง นี่ น้ำมันไหลแค่นี้พี่น้อง นี่ อันด้านหน้าโต่งก็สิดำเข้าใส่เด้ ให้ปลามันอยู่ เห็นปลาที่ทำ ปลาค่อหรือว่าหัวงู โอ้ย เด้ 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 ไปแล้ว เห็นปลาค่อตัวหนึ่งพี่น้อง เมยนั่นได้เอาไม้นั่น ไม้สอดนะหั่นนะ ไว้ มันต้องเอาไม้สอดแล้วก็ดึง เดี๋ยวรอลุ้นสิได้พ้อ โอ้ย ไปไล่ลงก่อน มันมีปลาอยู่บ่จักนี่ โอ้ย ละปลา ปลา โอ้ แสดงว่ามีอยู่พี่น้อง เห็นอยู่ อ้าว มันขึ้นแล้ว มันขึ้นแล้วดิ ปลาค่อนี่พี่น้อง โอ้ย ดึงดูทำ อุ้ย ลูกปลาค่อนี่ ในใส ปลาเห็นอยู่ นี่เด้ปลาค่อ เอาลงก่อน เอาลงก่อน มันมีบ่ ในใส ในใสปลาค่อ โอ้ย มันลงแล้ว มันลงแล้ว เซาลง เซาลง เซาลงในข้างมันนะ ต้องเอาไม้สอดใส่แล้วก็ยกไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าใส่มือดึงแล้วยกยาก ไปเอาถังลงนะแม่ทำ เซาลงแม่ น้ำมันไหลบ่แฮงพี่น้องเนาะ แสดงว่าฝนยังบ่ทันตกแฮงปานใด มันใส่ปลานะ เอาไผถือถังมาเนี่ย บ่แม่นมีคนมายามหรือบ่ซะ โอ้ย นี่เนี่ย ปลาค่อ ปลาค่อ พี่น้อง ปลาค่อ
ดึงเอาบัดนี้
นี่นะ
ปลาลง
เออ ดึง ดึง นั่นเด้ปลาค่อเนี่ย
นี่ปลาค่อ
ใบไม้เนี่ยคือหลายแท้ สาเหตุที่ใบไม้หลายบ่แม่นลงมาจากไฮ่นาเด้พี่น้อง เพราะว่าใบไม้ตัดสลามมา นี่ สลามไม้ลงมา มันก็เลยอันนั้น เอาอันนั้นมาดู ไปเอาอันถังกับอันนั้น
ถังกับอันนั้นนะ
แต่ว่าเห็นปลาค่อมันใบไม้ ระวังงูเด้อ เอาถิ่มมา ถิ่มลง อันตักมา ตักใบตองแล้ว แล้วก็อันเซอะขี้เหงื่อออก ทำแล่นไปหยังก็เดี๋ยวสิอันนั้นอะ
นี่ปลา
โอ้ย ไล่มันลง โอ้ย มันสิตก โอ้ย เดี๋ยวสิเอาใบไม้ออกก่อนพี่น้อง มันบ่เห็นฮอดปลาซ้ำ แต่ว่าเห็นสองสามโต ระวังกำปลาออกเด้อ
พัดออก พัดออก ลงน้ำครึ่งนึง
มาจับนี่ ทำไปไสเดี๋ยวนี้ มาดึงให้แน่
เอ้า กะปูสิ
สรุปมันมีปลาอยู่ มาดึงให้แน่นี่ เดี๋ยวสิเอาขี้เหงื่อออกก่อน มันบ่เห็นเอาโตปลา เด้พี่น้อง ปลาเนี่ยมันมีจักได้จักโต แต่ว่าเห็นอยู่ เนี่ยมันอยู่นี่ เลือกเอาเบิดแล้วเลย เทถิ่ม มีแต่ใบไม้ ใบไม้อันหัก ตัดพ่นไม้มาใส่ละ เร็วๆ เร็วๆ ได้ใส่ปลานะ เลือกเบิดแล้วบ่ ดึงดูทำ ว้าย นี่เลยพี่น้อง ปลา ได้จักโต ได้จักโต นับเบิ่งดู สอง สี่ ห้า หกโต ดึงให้เข่ง ดึงให้เข่งเมย นี่แหละพี่น้อง ปลาก็ได้แค่นี้ มันบ่ลงหรือว่าน้ำบ่หลาย เอากะปูกัดปลาบ่นะ ไว้ เอาถังตัวนั้นมาใส่ พอใส่ เดี๋ยวตักใส่ ตัก เจ้าเป็นคนตัก
เอาบ่ครับ
ได้เยอะ
เก็บเอา
ไว้ พอ ปล่อย ปล่อย ใส่เบิ่งปลาน่ะ
นี่
ว้าย พี่น้องเอ๋ย ได้ปลาจักโต สอง สี่ หก ได้ปลาเจ็ดโต ปลาค่อ ได้ปลาค่อเจ็ดโต ไปย่างพุ้น ทำ ย่างพุ้น ยังสิเอาไว้คือเก่าอยู่ใบไม้นั่น มันหล่นใส่แล้ววะ ผู้ใดเอาถังลงมาปาไว้เนี่ย ได้ปลาค่อเจ็ดโตพี่น้อง มื้อไหนถาม มื้อนั้นน่ะฝนตกแฮงเนาะ น้ำแถวนี้น่ะขาวเบิดเลย มันท่วมเบิด แต่ว่าอันมื้อนี้น่ะแสดงว่าฝนบ่แฮงปานใดเนาะ งมอย่างเดียวนี่ไปนำเมือแล้วปะ ค่ำแล้ว เมือหาทำกับข้าวกินดีกว่า ได้ปลาค่อเจ็ดโต เดี๋ยวรอลุ้นมื้อแลงพี่น้อง คันฝนตกแฮงกะบ่แน่ ปลาอาจสิลง ปะ ปะ มื้อนี้ทั้งฝนทั้งลม ไปเมือ เมือ เขียดเริ่มฮ้องเริ่มค่ำแล้ว พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาฮอดดีบ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า เมือแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี สบายดี
เมือแล้ว แต่ว่ามืดมาอีกแล้ว สงสัยฝนสิตกรอบเดิกเนาะ พุ้น มืดพี่น้อง